ดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกันไง จะเปิดคลิปไม่เสร็จเลยหาห้องเจอไวไปไหนเนี่ย
อืม ครับสวัสดีครับ
กลับมากับ Paladins อีกแล้วครับ วันนี้อยู่กับเพื่อนคนเดิม
Siege.
ไอ้กันเชียงทีวี
Select a champion.
พร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ชื่อเดียวกับผมเอง ไอ้บิวนี่เอง
นี่
Siege No Frontline โอเค
นี่ไงเล่นแฟงค์เหมือนเดิม
กูกูไม่เชื่อว่าอีซีลิสนี่จะฮิวกูแน่ๆถ้ากูเล่น frontline กูบอกเลย
ใช่แล้ว นายคิดถูกต้องแล้วนายต้องยืนด้วยตัวเองนะ
โอ้ ย เวยเอ้ย
และฮีลบ้าง
Your champion.
ฮีลบ้างถ้าฉันเห็น
เจอเอาไอสไตล์กู
ใช่แล้วเบล นี่แต่มันโคตรจะดินน้ำมันเลย
<laughs> สุดยอดแห่งดินน้ำมัน
เดี๋ยวกูขอร้องนะมึงปรับแม็กซิมัมกันนะ
<laughs> กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนไป maximum แล้ว แค่ high ปกติก็เล่นไม่ไหวแล้วมันดินน้ำมันเยอะ
Low polygon
เขานี่ไง ที่จริงเรียกว่า low polygon ก็ไม่ถูก low detail
Low detail
โอ้โห
เฮียถ้าคือแบบเติมซื้อ skin สวยๆมาปรับ low นี่คือเหมือนเอาตังค์ไปโยนทิ้งอ่ะ <laughs> ไม่เห็นความสวยงามเลย โอ้ยักษ์กลาดโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมีฮิวสองจบเลย
น่าจะเอามาให้คนนั้นอ่ะคนที่เขาเล่นนั้นกันอ่ะ บิว คนที่เขาเล่น ใช้การ์ดจอ onboard ไง
อ๋อ โอ้ยทีม
ยาโกลาดว่ะ
โดนแดกอีกแล้ว
ตัวที่มึงเล่นเมื่อวานน่ะ
กูกูต้อง
น้องหนอนน่ะ
So much knowledge
กูต้องโดนมันแดกอีกแล้วสินะ
here, waiting to be discovered.
โอ้โหภาพโคตรสวยโอ้โหต่างกับเมื่อกี้ลิบลับไม่ไหวเลยว่ะ
ที่ด่านนี้นี่มันด่านที่เราแพ้รอบสุดท้ายวันนี่หว่า
อืม
บอกจะไปนอนใช่ไหมปอนไอเรียวเรียกมาบอกว่า
ใช่ใช่
เออ
กูรอเล่นการ์ดกับมึงอยู่นะ
ไป
เล่นการอะไรวะ
สุดท้ายกูได้หลับตีห้าไอ้สัส
เซิร์ฟเลย มา
เล่นการออนไลน์อะนะ
อ่า เพชชั่นบัต
The battle is about to begin.
เอาละเบลวันนี้เราจะชนะกันสินะ
อัดคลิปขนาดนี้ต้องชนะสิวะ เหรอ
กูหยิบเซเลสมาแล้วยังไงล่ะ
เท่าเท่าที่กูจำได้กว่าครึ่งคลิปใน channel นี่คือแพ้เนี่ย
เออฝากช่องเราขอบคุณเชียงทีวีนะครับ
ดู
Five,
แต่ละคลิปเจ็ดแปดนาทีเท่านั้นครับ
มังกรกูกำลัง
three,
KunChiangTV
one.
มังกรกูกำลังเรียกร้อง
Let the battle begin.
สงสัยชอบว่ายน้ำ
ไปทางกันเชียง เชียงเขาล้ามาแล้ว
ติงมานู่นแล้ว โดนใบโดนใบ ยักษ์ลานโดนใบ
อ้าสู้ไม่ได้
An enemy has drawn
อ้
หีบ
first blood.
า
ตายแล้วเหรอแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
ตายแล้ว
หิวอยู่
ใช่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยกูแทงอยู่
เฮ้ยอย่าร้อง
โอ้ย ยิงแรงยังไงนั่นน่ะ เอ เค
อุ้มกูไปไหนอะ
I am renewed.
ข้ากลับมาแล้ว
ใครมันไปเล่นวะน่ะ เก็บไปลาบิว
ตายแล้วสัตว์เมื่อกี้เลือกกูน้อย
เฮ้ยมันกิ้งหนีมันกิ้งหนี
อีไม่ให้หนี
ไม่ตายไป
ไม่ให้หนี
Put our heads together.
ไหนยึดยึดพื้นที่ยึดพื้นที่
จะไปไหน เดี๋ยวนะมึง มึงเป็นตัวแฟรงค์ไม่ใช่เหรอมึงมายืนทำไมแถวนี้เนี่ย
มัน กูสู้ตัว damage ไม่ได้อะ
เพราะว่ากูแฟงให้ไงล่ะ
ตัวแฟรงค์ยืนไซส์อะไรนี่ นิวเมตา
เชลิฟมันยิงยากจริงๆวะ
ตายแล้วตัวฮิวตายแล้ว
โอ้ยช่วยด้ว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 ยยัง
ยาโคลาตายยาโคลาตาย ต่อยแม่ง
ตายแล้วตายแล้ว
เอ่อไอสไตล์จะตาย
ฮิวไอบิวอยู่ฮิวไอบิว
<laughs> thank you เฮ้ย overtime
โอเวอร์ไทม์โอเวอร์ไทม์
โดนจี
สวย
skill จีตัวเชี่ยไม่โคตรปั่นเลยอะ
อ่า Never gonna give you up Never gonna let you down
ไปเลยบิวใส่โล่ไปแล้ว
ตายแล้วมัน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนมัดโดนมัดโดนมัด
โอ้ย
โอ้ยโดนตันโดนใครตันวะ
Encapsulation complete.
ใครเขาตันวะเมื่อกี้
เมื่อกี้กูโดนยกอะ
ใส่ลงไปแล้ว
That's not
เหี้ยยากลาไม่ตายอ่ะเหี้ยจบละ
ไป
ตายแล้ว
ย้ายจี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 โอ้ยเซเลสเซเลสตายด้วย โอ้ชิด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  แตก กูเหลือสองร้อยสิบถอยก่อนนะ
ไปไหนไปไหนยาโคลัส
โอเค ถอยไม่รอดไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
มาก
ดาวอย่างเดียวอะ
โอ้ยโดนเจนอตห้า
เสียงหัวเราะตัวเลย <laughs> หัวเราะหน้าตบชิบเป่งเลย
เจ้าหนอนแมลงวัน
ไอ้เวน
ช็อตเต็ดผาดอ่ะ
Two minds are greater than
อย่าได้เฮียใครยืนใกล้ขอบกูผลักกระเด็นหมดไอ้สัตว์อย่าเด้อ
ตายซะว่าตู
เจนอนติ เฮ้ยหนอนหนอนมังกรมาแล้ว
ไลท์เอ็นเพอร์ลิตาย เจนอตยืนตรงนั้นเหรอสักหน่อยไหมอ่ะเจนอตตกแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาถึงแล้ว
กูผลักกูผลักล่วงกูผลักเจนอตล่วงไปแล้ว โอ๊ย
เรียบร้อย
สวย
เก่งมากทุกคนเก่งมาก ทำไมตัวแฟงถึงมาดัน payload วะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ไหม
ว่าตัวฮิวมวยแฟงอยู่ไงล่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับวงการ Paladins วะเนี่ย แต่ที่แน่ๆเจนอตโดนกูผลักตกเหวเมื่อกี้
จริงเหรอไอ้ตกประสาทเลยนะ
ใช่ โคตรปั่นเลยด่านนี้เล่นตัวนี้แล้วด่านมีเหวอ่ะ
เฮ้ยแต่ แต่แบบนี้ที่มันเปิดมาแรกๆเนี่ยกูชอบมากเลยนะแบบมันสวยอะ
กูยังจำได้ดีการที่กูเปิด ulti แล้วได้ achievement sniper
เฮ้ยมึงกูมีอันติแล้วเฉียนมีอันติยัง
เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ใช้ค่ายาโคลัสเมื่อกี้
โอ้มึงใช้ไปแต่ ulti กูไม่ควรใช้กับมึงอะกูบอกเลย
ดูรวบรวบได้แล้ว
ขัดกันชิบหายเลย
มันบีฮอปแล้วทำให้เดินเร็วขึ้นป่ะ
ไม่น่านะกูต้องรอ ulti เอเอเบสอะ
ไม่รู้แต่ขี่มังกรและเท่มาก
เนี่ยมึงดูมังกร W ดิ
เฮ้ยม้ากูเท่กว่า
มาที่โฟ บร
ม้า default the best
ตอนแรกกูว่ากูจะซื้อยูนิคอร์นนะฮะ
ยูนิคอร์นสแตมปิ้ง
เก่าเป่งเลยฮอนงั้นเลย
ไปฮิวมันตายแล้วเซเลสมันตายเซเลสมันตาย
ตายหิวตายหิวตายหมดหิวตายหมดหิวตายหมด
เอาวันเอาเอาไอ้หนอนเอาไอ้หนอนพี่เสื้อดิเรา
กูนอนผีเสื้อ
ต้องไปไหนของมันวะ
ตี
ตายอันนี้วาตูตายวาตูตาย คนอย่าไปกลัว
เรียบร้อย
สายนี้เป็นของเรา
ไอ้เหี้ยชิบหายกูโดนหนอนแดก
ลา
<laughs>
ลาก่อน ไม่มีใครไปช่วยมึงทันหรอกนะตรงนั้นอะ ไป
ไอ้หนอนผีเสื้อนี่กลับมาแล้ว
ทีม ปาร์ตี้ร้อนอย่างไฟเยอร์ โอ้เจนอต
เฮ้ยหนอนผีเสื้อตายแล้ว
เจนอตไปตายนิดนึงไหน โอ้สวย ไอ้หนอนผีเสื้อ
วาตูอยู่ข้างบนวาตูอยู่ข้างบน
ไม่ใบเลยวัตู
แตก
เรียบร้อยสวย
เซเลสข้างหลัง
จัดให้
กูยิงอะไรอยู่วะ
เซเลตาย
แหว
โอ้ยโดนหนอนผีเสื้อโดนหนอนผีเสื้อโอ้ย
พ่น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 สำลอกน้ำใส่เรา
ดูดจุ๊บ
แตก
แหว
หนอนผีเสื้อกลับมา
สวย
ฆ่าวาตูก่อนฆ่าวาตูก่อน
กูกูเมนติกูเมนติ
กูจะมีละ
วาตูมันหนีไปแล้ว
โอ้ยหลังเข้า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  เบสตายโหงไปแล้ว ไอ้หนอนผีเสื้อดักอยู่ข้างนี่ยิงมันยิงมันยิงมัน
ตายตาย
ไอ้นี่ฮิลลิ่ง เฮ้ย ลูทูเดียบีด
ตายแล้วมันตายแล้วเออ
เฮ้ยหนอนผีเสื้อแตก
ไปเลยไปเล
ไปเลย
ย กระเด็นอย่างสูงเลย
ชนะแล้ว โอ้เป็นเป็นการเล่นดีสุดยอดจริงเลยนะ
ทีมอัพโก
The best tactic อะไรวะเนี่ย
คนดัน payload คือ flank คน flank คือ healer
เออใช่อะไรวะเนี่ย What a plan
ผันผวนจริง
เกิดอะไรขึ้นกับวงการ Paladins ชื่อไปสามหมื่นสี่โอ้ my god
ๆโอ
ใช่ไหมมึงดูดิกูบอกแล้ว
้
เสียฮิวหมื่นเดียวไม่ทุเรศที่เบรก
สี่หมื่นสาม damage ว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำ damage ต้องสามหมื่นเก้านะเว้ยคิวไปต้องสิบสองนะเว้ย
เหี้ยทุเรศใหญ่ไอ้เหี้ยตัวฮิว
กู
เกิด
ตัวฮิ
คิวเยอะกว่า
อะไรขึ้น
วแย่งงาน damage ไอ้เหี้ย
ไอเชียนอีกนะเว้ย
แต่ damage กูเยอะกว่านะ
ไปแฟงไง
ความตลกคือตัว damage ตัวเดียวในทีมทำ
อืม
damage ได้น้อยสุดไอ้สองหมื่นหนึ่ง ไอ้เดี๋ยวพี่โจเด้ย
ไม่ไอ้นั่นไอไอไอดาร์ควิลโลก็ damage นี่
ดาวิโลผิดเกมแล้ว
สาม
คือวิลโลเหมือนกันแหละ
วิลโล
ที่เอา deathmatch ออกวะไม่อยากเล่น deathmatch หรอกเอา deathmatch ออกนะ
จัดไปวะแต่กูปิดคลิปก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้
<laughs> คลิปแล้วแมทเป็นไงล่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย บายบายจ้า